หมู่บริการนำสวดมนต์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สงบนิ่ง สวมหมวก ผู้แทนหมู่บริการชักธงชาติ ชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนคนเดิมนะครับผู้เดิม อย่าพึ่งครับ แล้วก็ผู้แทนชักธงเขียวชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนที่ได้เตรียมไว้แล้ว ชักธงครับ
ไหนธงชาติคู่ไหนธงชาติ พร้อมกันหรือว่า
อนุญาตพร้อมกัน
ฝ่ายเก้ามาฝ่ายเก้า ผู้ชายเป็นคนดึงลง ธงเขียวดึงลงมาก่อน ธงชาติดึงลงตามมา
ธงเขียวลงก่อน
กอง ธงชาติยาอุด
ธงเขียวดึง ธงชาติดึงลงต้องรอมั่ง ลงลงมาอีกลงมาอีก เขียวรวบเชือก
เรียบอาวุธ กับหลังหัน วางอาวุธ กับหลังหัน เดินหน้าเข้ามาครับทำเป็นวงกลม สามัคคีชุมนุม